สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะแกง เอ็นเนื้อวัว แกงป่าเอ็นเนื้อวัวนะคะ ก็เนื้อวัวเราก็ซื้อมาแล้วก็ ตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วเครื่องแกงป่าก็มีใบกะเพราพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูด ถั่วฝักยาว ถั่วพู ข้าวโพดอ่อนกระชายนะคะ แล้วก็มะเขือพวงมะเขือเปราะ ผักก็ชอบใส่ผักไหนก็เลือกตามชอบนะคะ อันนี้พริกแกงนะพริกแกงกลางนะคะ เราก็ไปต้มไว้กับน้ำร้อนเอ้ยต้มไว้กับน้ำแล้วนะคะ เคี่ยวให้พริกแกงเขาได้รสนะคะ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนสักหนึ่งก้อนนะคะ ทำเป็นน้ำซุปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะปรุงสำเร็จนะคะ จากนั้นก็ใส่เลยค่ะ เอ็นเนื้อวัวนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เอ็นเนื้อวัวค่ะ เขาสุกอยู่แล้วนะคะ เอ็นเนื้อวัว เราก็จะใส่ผัก ตามความสุกยากของผักเลยนะคะ นี่ก็ใส่กระชายก่อน แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวง ตามด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะ สีอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำกับข้าวไวนะคะ ก็เลย ถ่ายอาจจะยังไม่ค่อยสว่างดีนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยพอ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวถั่วพูค่ะ จากนั้นก็มะเขือเปราะนะคะ ที่เราล้างแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ ขอเติมน้ำปลาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้ฝักเขาเอ้ยเคี่ยวให้ ผักเขานิ่มสักนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสตามที่เราชอบนะคะ พอได้รสที่เราชอบเสร็จแล้วก็เราจะใส่ใบกะเพรากันเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จกับแกงป่าเอ็นเนื้อวัวนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ